สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็อยู่ที่วัดป่าค่ะ แล้วเพิ่นย่างออกไปทางนอก
บ่ปูปูไหมพูน
เพิ่นย่างออกไปส้มตรงหน้าอยู่ทางนอก
ย่างไป
ค่ะ
ย่างเมื่อคุณจะทางเราย่าง
บ่บ่ว่าเอิ้นเพิ่นไว้แหม
ไปแล้ว
ปัวปัวนิมนต์ค่ะ
ตู้ไม้
อย่าเฝ้าไป
ว่าสิไปนี่ม่วนอีหยังก็ขี่รถน้ำเพิ่นไปตัวขี่รถน้ำก้นเพิ่นไปตัว
<laughs>
ไปไกลเรา
ขี่รถน้ำก้นเพิ่นไป
โอ้โหไปไปจอดอยู่หน้าเมมดิ
แต่คือเสียงมวน
ปู่เพิ่นสิขึ้นกุฏเพิ่นค่ะเพราะว่า
พญาหนองคือเก่าหั่นล่ะ เอาเจียว
มื้อนี้สิเทพื้นค่ะท่านผู้ชม
อย่าเว้าดูเพิ่นเฮ็ด
สิมาถามเซียนไก่
เพิ่นถ่ายคลิปเพิ่น
ว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะค่ะ
เปิดแก
เทพื้นโรงครัวโรงอาหาร
นี่เพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นอยู่
ค่ะ แม่นมื้อนี้เมื่อกี้คุยกับช่างไก่แล้วเซียนไก่แล้ว
ผู้อยู่ได้อยู่กับ
เพิ่นบอกว่าเลขตัวนี้แน่นอนว่าซั่นเด้
เว้าคุยเรื่อง
สมัยก่อนก็
บ่แม่นหยังความเว้า
นั่นเนาะ
เนี่ย
เลขเพิ่นก็ขึ้นชื่อลือชาวิ่งตัววิ่งตัวเด่นติดงวดนี้เพิ่นรับประกันว่าเก้าบ่มาแท้ว่าซั่นคุยกันกับเพิ่นก็เลยจับโทรศัพท์มาถ่ายคลิปค่ะ มื้อนี้สั่งปูนแปดคิวเท แปดคิวเทสิพออยู่นี่ ก็ได้เงินจากปัจจัยจากญาติโยมจากพี่จากน้อง จากผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็มาร่วมสร้างนำกัน เนาะ โรงสันข้าวโรงโรงอาหาร นะคะ บ่แม่นโรงสันข้าวโรงอาหาร ไว้สำหรับไว้อาหาร ยามพระเพิ่นสิฉันไว้เตรียมอาหารเนาะ อันนี้โรงครัวแล้วก็สิมาเตรียมตรงนี้ในงานปฏิบัติธรรม แล้วก็ว่าในงานธรรมดาก็สิมาเตรียมไว้ก็ยกไปถวายพระที่วัดพุ่นเนาะค่ะเนาะ คนเพิ่นมารอถ้าเท ถ้าเทพื้น ถามช่างไก่ เซียนไก่
ก็ไปตูนบ่น่ะ
ตัวใดก็
ยาสูบก็บ่มีกับไฟก็บ่ออกมาจังสิมาถามเอายาสูบเป็นกับไฟเฮา ฮะนี่กูว่ามึงอย่าฟ้ามาเว้าเพิ่นเว้าเป็นการเป็นงานของเพิ่น
เออเอาเลขก่อนอย่าเฝ้าคุย
จ้า
เออเอาเลขก่อน
สองแปดสองเก้า
เอาเอาลี่ลี่
เอา
ตัวตัวใดเกาะที่ว่ามักนะที่ว่าได้มา
สองแปดสองเก้าจ้า
ข่อยมักบ่
ฝันนะอือ
นี่มักสองหนึ่งสองสามแล้ว
ข่อยมัก สองศูนย์
สองศูนย์
แม่น
ปูเพิ่นให้ตัวใดปูนะ
อันเป็นเป็นการเป็นงาน
เพิ่
ผู้
โยม
นบอกบ่
จะเฝ้า
เพิ่นบ่อั่นบ่ได้ถามเพิ่นแหม
เดี๋ยวนำไปถามเพิ่นกุดเพิ่นบ่
สินำไปถามเพิ่นอยู่
<laughs> งวดก่อนเพิ่นให้ตัวใดก่อ
งวดก่อนเพิ่นให้อั่น
ใกล้เคียงเนาะ
เออเก้า เก้าสามเออเพิ่นให้เก้าสาม
เก้าสามเออเก้าสาม กับอีหยังก็
เพิ่นให้เก้าสามงวดก่อน
กับหยังข้างบนศูนย์ใดฮะ
ใช่เอายา
ไอ้งานก็คุณต้น
มึงเฮ็ด
กับศูนย์อั่นศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าบ่ กับศูนย์ห้าออกศูนย์หก
แม่น แม่น
บ่แม่นเขาเว้า
เออ เลขตัวนั้นก็ได้ศูนย์ ข้างล่างก็ได้เก้า ไปเอาเก้าสามเซียนไก่รับรองว่าบ่มีเก้าติงวดนี้
บนเด้
บนบ่
บนบ่มีเก่า
อ้อมเด่นเก้าทั้งบนทั้งล่างนี่งวดนี้ก็ได้
บ่
อุ้ย
คันของผมบ่มีเก่า
บ่แม่น มีเก้ากับแปดอยู่แต่ว่าเลขเด่นหนึ่งกับสอง
ศูนย์กับหนึ่งบนมาแท้
บ่
ศูนย์กับหนึ่งสิบ
ศูนย์กับหนึ่ง
หกกับเจ็ดตัวใดสีมา
บนบ่นี่
บนเลขบนอย่างเดียว
หนึ่งกับศูนย์
อืม
แล้วก็หกกับเจ็ดตัวใดสิมา
ตัวนั้นคันมันบ่มากก็คือเป็นหามาศูนย์หาด้วย
ศูนย์เจ็ดบ่
ศูนย์หาหนึ่งหาไปหา
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าแม่นบ่ห
บ่เคยบ่บ่พลาดเด้แม่นผมบ่ซื้อเลขช่วงนี้งวดนี้เฮ็ดไว้มาเข้าตลอดว่ามันเมื่อเข้าคันว่าตัวนี้ขาดก็คือขาดไปเลย
บ่ อืม
ตัวนี้มันเก่ามันขาดแล้วบนนี่
เก้าขาดไปแล้วแม่นบ่
อืม
ก็เหลือ
เรียกศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งแต่ว่าศูนย์มาแท้
ศูนย์นั่นมาแท้
อืม
ศูนย์นี่มันเข้าเข้าส้นส้นสูงวดเข้าส้นกันเด้งวดนี้
อืมศูนย์ว่าซั่นพี่น้องมักอยู่เดะศูนย์ก็ได้มักเก้าคือกันก็จับใส่ศูนย์เก้า
เก้านี่เอาลงล่างไปก็ซื้อก็ซื้อลงล่างด้วย
บ่ อ๋อ
กันกันซื้อติดบนคือสิบ่คือ
ศูนย์กับหนึ่ง บ่เอาท่านผู้ชมมันผู้ใดซื้อติด
คันเอาเป็นหลักร้อยหลักหยังก็ได้
ผู้ใดซื้อติดเก้าหนาวบัดนี้เฮ้ย
อีหลี
บ่เชื่อดอกเสือ <laughs>
เออ เจียกันถ้าฟังเบิ่ง
เออ
เนาะ
แม่น
อันนี้ก็ของไผของมัน
ศูนย์กับหนึ่งแต่ว่าหกกับเจ็ดนี่มาแม่นบ่
มา
โอ้ยเขาเจ้ายังให้หกศูนย์อยู่เดะเดี๋ยวนี้
มานี่เด้อที่คอยเรียกเขาเรียกหยังเขาเรียกเจ็ด
เจ็ดบ่
คอยสิคอยซื้อกับประกบกับศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
กันไว้กับศูนย์หาเท่านั้น
อ๋อหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดกันหนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งแต่ว่าหกกับเจ็ดตรงมาเลือกเอา
ต้องมาเรียกเอา
เพิ่นเลือกเอาหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดค่ะท่านผู้ชมหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
ตามเบิ้งอะไรของข้าเจ้ามันก็คือว่าดับเจ็ดมัน
เออ
อยู่บ่มันสิดับอยู่บ่
บ่บ่งวดก่อนเจ้ามือ
คันอยู่ในหันบ่
ดับเจ็ดคือกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้เจ็ดเก้าพอเจ็ดเก้าเป็นล่างเขาเจ้าว่า
เออถ้าเป็นล่างกันบ่ว่ากันเด้
เก้านี่ติ
เออถ้าเป็นบนนี้คือบ่มีเด้
อืมไปลงล่าง
คันอยู่ล่างเลย อันนี้มันสูตรมันเฮ็ดบนโดยเฉพาะนะ
อืม ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดกันศูนย์ห้าแต่ว่าเลขสี่ตัวก็คือหนึ่งกับศูนย์ศูนย์กับหนึ่ง
คือบางหนึ่งเนี่ยมันก็ได้มาหก อืมมันก็หก
บ่ อ๋อ
หกมันก็ติดหกกับเจ็ดมันก็มาคือเก่า
ศูนย์หก บ่
มันก็ไปติดหก
โอ้ บ่ได้มาถาม พากันเอาศูนย์เบิด ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดซื้อเบิดศูนย์ห้ากับศูนย์สี่ก็ซื้อบ่ซื้อแต่ศูนย์หกเบิ่งดู
ว่าก็ซื้อหยัง
ซื้อแต่ศูนย์หกคือกัน
ข้อยก็ซื้อ
เออ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
เออคือกัน
อิหยังแหละ ซื้อเก้าหก
อ๋อ
งวดเบิ่งหนึ่ง
ถ้าได้คำว่ายืนยันมีหกก็สิซื้อศูนย์หกใส่เดิเพราะงวดที่แล้วมักศูนย์แหม อ๋อ เอางวดนี้ก็ศูนย์คือเก่า
งวดนี้ศูนย์
หนึ่งกับศูนย์แซงกันมา
หนึ่งกับศูนย์
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเอ้ยกับศูนย์เจ็ด อ๋อวันนี้พร้อม
กันศูนย์ห้าละกันไว้แน่ศูนย์ห้า
กันศูนย์ห้าค่ะ เดี๋ยวขึ้นภาพหน้าจอให้ไปถามปูมา ไปเอิ้น
โดนเวลาบ่ได้แต่ว่าบ่ลืมดอกตัวนี้มันเข้ามาตลอดบ่เคยรอดจักเที่ย
บ่ บ่ตัวใดบ่เคยรอด
ไอ้ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งบ่เคยรอดจักเที่ย
สูตรตัวนี้
เอา ตัวตัวใดที่มันคิดว่าจะมาคือ
คอยเอาศูนย์นี่
ศูนย์เอา
เพราะว่าศูนย์นี่มันมา มาส้นกับตัวประกบมัน
ศูนย์เจ็ดตัวเดียวรองก็คือศูนย์ห้าแต่ว่าถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งเจ็ด
อืม หนึ่งเจ็ด
อ๋อ ทีนี้ถ้ามาหกก็สิบ่หกได้บ่
เออถ้าผู้เรียกหกก็เอาหกใส่ได้
หนึ่งหก หนึ่งหกก็ดังเด้เดี๋ยวนี้
อืม
เอาท่านผู้ชมได้คือกันเนาะถ้าหกใส่เดี๋ยวสิไปถามปูกัน ขี่รถไปถามปูจะก้าวปูได้ตัวใดเพราะว่างวดก่อนใกล้เคียงค่ะ ปาดต้นย่างคือบ่เอาเสียเห็ดมาลงนี่แน่ดา
เราเอามาขวดหนึ่งก็เลยเอา
ฮะ
เอาให้แล้วเอาก็ไม่ปู
ลงไปพูดสาให้เรา
บ่
แล้วปูก็ให้ก็ได้
บ่ อันนี้ต้นหยังนี่
ทุเรียน
โอ้ทุเรียน
ลองสั่งมาปลูกก็คือดอก
ปาด
ทุเรียนพามันงาม
อ๋อลองเบิ่ง
ปูว่าลองเบิ่ง
เส้นชัยยาเพิ่นก็ สั่งคือกันลองเบิ่ง เอาตามมาหาปูเนาะ
เตียงซุ่มอยู่นี่หายไปทางไหน
มาถามเลขปู
เสียมันอยู่เทิงๆเตียงเอาออกไปพุ่นแตะมือพุ่นละ
บ่เตียงแม่หายอยู่นี่แม่เอาออกไปบ่ มันมีเตียงน้อยอันนึงอยู่นี่ซั่น
อืม
มาถามเลขปูหน่อย
ให้เขาเจ้าหามออกไป
ปูใหญ่เพิ่นสิด่าซะนี่
เออเอาอาจจะเสียงเพิ่นก็ได้เขา
<laughs>
อาจจะเสียงปูนี่
บ่บ่ได้ทายเพิ่นแต่ว่ามาถามเลขปูน้อยปูใหญ่เพิ่นสิด่าซะล่ะดอก
ไม่ได้ก็ได้โลดได้ก็ได้
<laughs> เนาะ
มัน ว่ามันสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ยมันแม่นบ่
บ่เอ้า
แต่ว่าหลวงปู่ศิลาเพิ่นที่ว่าไอ้น้ำที่ท่วมกรุงเทพมันก็ว่าเจ็ดสามเลยสองห้าเจ็ดสาม
เออเพิ่นบอกแต่โดนแล้วค่ะ
อืม
เพิ่นบอกแต่โดนแล้วว่าน้ำสิท่วมกรุงเทพเจ็ดสาม บัดนี้ ท่วมใหญ่เนาะแต่ว่าอาจสิท่วมน้อยๆอยู่ช่วงปีนี้
หรือหรือมันอาจจะเป็นปัญหาของเพิ่นก็ได้เพิ่นอาจจะบอกตัวดีมันนั่นตัวดีมาให้เฮานั่นล่ะหรือจั่งใด
อ๋อ ปู่ว่าสองหนึ่งเจ็ดติค่ะ
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะแต่ว่าก็บ่อยากบอกหรอกบอกงวดบางหั้นมันก็บ่ค่อยแค่นั้นนะก็เลยย้านสิ้นเปลืองไปตื่ม
ใกล้เคียงใกล้เคียงเนาะ
อืม
สองหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดกับสองหนึ่งแปดบ่ปู่
ก็บ่มันก็ว่าอยู่ประมาณนี้ล่ะมันแม่นบ่ซั้นเดะ
ตรงกันกับเลขเซียนไก่เด้อเซียนไก่ให้มาหนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดเพิ่นว่าหนึ่งกับศูนย์ซิ่งกันมาเพิ่นตัดสินว่าศูนย์ต้องมาว่าซั่น
มันก็บ่แน่เดะเพราะว่าไอ้น้ำท่วมมันสูญเสียหลาย
อ๋อ
คันสิเว้าแล้วก็ดี
อืม
มันก็บ่แน่
สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแปดคือเด้ปู่หนึ่งแปดก็ได้
อืม
สิซื้อนำอยู่ดอกเที่ยโชคมีได้เทพื้น แต่ว่าก็ได้เทได้เฮ็ดแล้วล่ะวะ
อืม
บุญนำหนุนเข้ามาได้ไปว่าสิชวนกันไปซอยน้ำท่วมหนองคายกับพระหัตถ์ไปแจกข้าวแจกน้ำเขาเจ้า
อืม ก็เป็นตาลิโตนเขาเจ้าอยู่เป็นตาไปอยู่คันแม่นไปชมก็ว่าอยากไปอยู่
เด้อ ค่ะ นี่แหละก็ช่วงหลังเลขออกเกินถ้ามันยังบ่ลดถ้าน้ำยังบ่ลดค่ะ
อืม
เอาท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็บอกว่าสองหนึ่งเจ็ดลองเบิ่งนะคะแล้วก็สองหนึ่งแปดต้นทุเรียนอ๋อเพาะไว้นั่นสี่หาต้นขึ้นคืบกว่าเลยเด้ทุเรียนเอาท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกันตรงกันกับเส้นน่ะเส้นไก่เนาะให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดอ่าถ้าศูนย์มาเพิ่นบอกว่าศูนย์เจ็ดถ้าหนึ่งมาเพิ่นบอกว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดแม่ปู
อืม
ตรงกันกับปูมักพอดีเลยเอาท่านผู้ชมเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยมื้อนี้
โอ้ยตกประมาณนั้นต่อ
สาธุครับปู